สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็จัดเตรียมไม้วันที่สองนะคะนี่ เบิ่งมื้อวานก็ได้ ได้อันกกเสาแล้วมื้อนี้ก็
หาอยากอีดีเนาะ เบิ่งจะพอเป่านี่
<laughs>
จนจนคนยังอยู่ทำ
แต่ว่าไปให้กำนันก็ให้ตำรวจแพงให้กินเว้ยเมาหย่อนด้วยกัน
เห็นไหมจุ้งรถมาให้จ่าเขา
นี่ก็จะเป็นกกเสานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องคือคือแป้มัน มื้ออื่นก็สิ มื้อแลงก็สิขุดหลุม มื้ออื่นก็สิได้ เอ่อ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เฮ็ดพิธี เอ่อ ยกเสา มื้อนี้ก็สิทำการขุดประมาณสี่สิบห้าสิบหลุมนะคะ โอ้ย ถ้ากันนัดกันทีมลงในตีบ่แม่นคือสิทีมกับทีม <laughs> ผู้ถืออยู่กับอันนี้ที่เว้ย
เขาว่าข้างในอะไรว่ามันจะเห็นภาพชัด
โอ้ยข้างขาหัว ถ้าสิเอารูปนี่แหละเป็นรูปปก <laughs>
ถ้าภาษาลูกเขยรถที่รถมันก็ลักมาให้จากกัน
ลุงก็ไปจอดรถเที่ยวแล้วตัดลงทีเดียวเลย
เจ้าลงจะอยู่หุ่น
จอดรถเที่ยวแล้วตัดครับครับลงเลย
เอาอย่าเอาเต่งกันแห้งใหญ่
เออบอกจะย้ายออกมาปี
หน่อยไว้ตั้งหากมันนะเพราะมันยิบง่าย
คัดลำหน่อยมันแบบแต่มันจะแทบง่ายนะไงมันด้วยแต่ ต้นนี้กินไปกินติดติด
ลง